ตอนนี้นะคะอยู่กับครูอ้อนะคะ แล้วก็แม่โอนะจ๊ะ เราสองคนเป็นแอดมินนะคะ ในกลุ่มของ positive healthy childbirth ช่วยแม่ท้องพลังบวกพิชิตการคลอดค่ะ จับมือค่ะ ผู้ชมในห้องส่งค่ะ โอเค ผู้ชมเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ชมเราต้องแบบส่งเสียงดังอะไรมากมายนะคะ ก่อนอื่นเลย โอ้โห แสง ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้คุณแม่โอค่ะ ได้แนะนำตัวเองนิดนึง แม้ว่าจะเป็นแอดมิน แต่ว่าเป็นแอดมินที่ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แม่โอคือใครอะไรยังไง เอ๊ะโอ unmute นิดนึง <laughs>
สวัสดีค่ะ โอก็เป็น แม่ full time ค่ะ ตอนนี้มีลูกสองคน แล้วก็เพิ่งคลอดมาได้คนที่สองประมาณปีเศษๆค่ะ
แม่โอเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากๆในกลุ่มนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นแบบว่า กลุ่มในผู้ริเริ่มนะคะ ของกลุ่มเราตั้งแต่มีแค่คน2คนนี่แหละค่ะ ก็ชวนแม่โอมาอยู่ด้วยจนทั้งตอนนี้เนี่ยเราในกลุ่มเราก็ 7,000 กว่าคนแล้วดีใจมากๆ คราวนี้เนี่ย เนื่องด้วยนะคะ แม่โอ รับประทานคีโตครูไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทานคีโตหมดนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่เขาเรียกได้ว่าหาข้อมูลเรียนรู้ทำเรื่องวิจัยนู่นนี่นั่นตลอดเวลาเกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ลูกในครรภ์เนาะจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์คนที่2ด้วยซ้ำเนาะจนในที่สุดเนี่ยแม่โอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแอดมินของ Keto UAE ใช่ไหมคะ คราวนี้ครูก็เลยมีคำถามค่ะว่าหลังจากที่ เริ่มแรกก่อนเลยทำไมแม่ถึงเริ่มที่จะมาสนใจในการรับประทานคีโตเอ่ย
เออก็คือตอนแรกโออ่ะรับประทานอาหารคลีนมาประมาณน่าจะได้เกือบ2 ปีอะค่ะ หลังจากที่
อือหือ
คนแรกเนี่ย2 ขวบ น่าจะได้หันมาสนใจเรื่องอาหารสุขภาพและทีนี้ โอก็เข้าไปอ่านคือเปิดเจอ article โดยที่แบบว่า เกี่ยวกับอาหารคีโตอะค่ะแล้วก็เข้าไปอ่านแล้วก็เห็น
อือหือ
list ของอาหารเฮ้ยมันเป็นอาหารที่แบบ เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันจะเป็น แบบว่า ไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีชีสมีแบบว่า เบคอนมีอะไรประมาณเนี้ย
อืมมีของที่เราชอบพอดี
แต่ของที่เราชอบก็เลยแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจก็เลยศึกษาก็เลยลองดูค่ะ
อืม อ่าฮะอืมอืม
พอไปกินไปก็คือเฮ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือรู้สึกว่าแบบว่าสุขภาพมันดี
อือหือ
คือกินแล้ว รู้สึกว่ามีแรงอย่างครูอ้อเห็นโออะโอจะแบบว่า <laughs> ดูกระตือ
อืมกระปรี้กระเป๋าใช่กระตือรือร้นยิ่งกว่าเรดบูล
เยอะ
ใคร
เยอะ
นะแล้วก็ที่สำคัญก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ตอนนี้เนี่ยแอดมินแม่โอกับแอดมินอ้อมาคุยไม่ได้แปลว่าคุณแม่ตั้งครรภ์หรือแม่หลังคลอดต้องเปลี่ยนมาเป็นคีโตนะคะแต่เราพูดถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินระยะยาวเพราะว่าแม่โอเริ่มแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์คนที่2อีกเนาะคราวนี้
ค่ะ
ครูก็มาพูดถึงว่าในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ก็ยังจะคงการรับประทานโปรตีนสูงไขมันต่ำอยู่แล้วก็ที่สำคัญอ้อเชื่อเลยแม่โอจะบอกเสมอถ้าใครที่ติดตามแม่โอนะคะแม่โอให้ความสำคัญเรื่องของการหลีกเลี่ยงหรือการงดรับประทานน้ำตาลไปเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นศัตรูสำคัญมากๆนอกไม่เฉพาะเรื่องของเบาหวานเรื่องสุขภาพอื่นๆในร่างกายด้วยคราวนี้ครูก็แบบ fast forward เลยค่ะจนกระทั่งคลอดซิลิมาลูกคนที่2อยากจะถามคำถามว่าในช่วง6สัปดาห์แรกหลังคลอดเพราะต้องลืมบอกไปว่าตอนนี้แม่โอก็ยังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่นะคะตอนนี้แม้ว่าซิลินจะปีกว่าแล้วเนาะอยากจะรู้ว่าช่วง6สัปดาห์แรกหลังคลอดแม่โอทานอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ค่ะ คือโอก็ทานค่อนข้างเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าโอจะ คือโออาจจะไม่แบบว่าพยายามลดน้ำหนักหรือว่าอะไรคือ
อือหือ
ทาน โอก็คือจะเน้นโปรตีนเหมือนเดิมโปรตีนก็คือโอจะคูณ ของโอคูณสองไปเลยค่ะโอจะไม่คูณว่าแค่เท่าน้ำหนักตัวโอจะคูณโปรตีนสองไปเลยก็โปรตีนอยู่ประมาณสาม
อือหือ อือหือ
แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตก็เหมือนเดิมสำหรับแม่ทั่วๆไปก็คือให้เน้นคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex carb พวก carb ดีพวก
อือหือ
มันหวานข้าวกล้อง
มันม่วงข้าวกล้องข้าวโอ๊ต อือหืออือหืออือหือ
ได้ค่ะให้ เกรดชนิดดีไม่กินพวก processed carb อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะหลีกเลี่ยง
อือหืออือหือ
บางขาว
อือหือ
โปรตีน คุณแม่สามารถทานได้ทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโออยากเน้นเครื่องในสัตว์อะค่ะ
อือหืออือหือ
มี ธาตุเยอะมากไม่ควรที่จะหลีก
อ่าฮะ
เครื่องในสัตว์
อ่า เดี๋ยวครูใส่ไปเลยทานโปรตีนโดยเฉพาะเครื่องในสัตว์คราวนี้ในกรณีที่ถ้าคุณแม่บางคนฟังอยู่แต่ว่า ไม่สามารถรับประทานเครื่องในสัตว์ได้หรือคุณแม่อาจจะแบบว่าเป็นเวกันรับประทานเจอะไรเงี้ยคือแม่โอมีวิธีการแนะนำยังไงสำหรับคุณแม่กลุ่มนี้บ้างเอ่ย
ถ้าคุณแม่ทานเวกันนี่ก็คือคุณแม่ต้องพยายามได้รับโปรตีนจากเขาเรียกอะไรคะถั่วค่ะต้องหลากหลาย
อืมอืม
ต้องทา
อืม
นจะได้ โปรตีนเท่าๆกับคนที่ทานเนื้อสัตว์โดยทั่วไปอะค่ะ
อืม
ก็คือเราต้องทาน
โอเค
ส่วนถ้าเราทานธรรมดาก็ต้องทานไข่
อืม
โอก็จะ ทานปลาซาดีนที่มีปลาที่แบบมีโอเมก้า3เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ปลาทูปลาแซลมอน
อืม
ปลาแซลมอนนี่ถ้าเป็นไปได้ถ้า ได้จากแหล่งธรรมชาตินี้จะดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอืม
ก็ ทานอันนี้จะไม่ทานปลาใหญ่จะ
อืม อ่า
ปลา
ดีมาก เพราะเมื่อกี้นะคะแม่โอได้พูดว่าพยายามหลีกเลี่ยงและลดการรับประทานอาหารที่เป็น processed food เนาะพวกอาหารกระป๋องนู่นนี่นั่นงั้นแสดงว่าเวลาที่แม่โอพูดคำว่าปลาซาดีนหรือปลาทูปลาแซลมอนก็คือเป็นปลาสดไม่ใช่แบบว่าแบบไปซื้อปลากระป๋องมาหรือว่าแม่โอก็ทานบ้างปลากระป๋องพวกปลาทูน่ากระป๋องทานไหมอืม
ก็ แต่ว่าอย่างปลาซาดีนโอจะทานเป็นกระป๋องค่ะเพราะว่ามันก็จะมีโอจะดูส่วนผสมก็คือมันจะมีส่วนผสมแค่น้ำเกลือแล้วก็ปลาแค่นั้นนะคะจะไม่มีน้ำมัน
อ่า ฮะ อ่า
ก็คือจะ เลือกดูที่มันมีส่วนผสมที่มันน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
โอเค อืมดีมากๆ งั้นแสดงว่าในช่วง6สัปดาห์แรกเนาะแม่โอเน้นเรื่องของโปรตีนสูงโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องในสัตว์ในกรณีที่คุณแม่นะคะกินเจกินมังสวิรัติก็เน้นถั่วประเภทถั่วเต้าหู้อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วที่สำคัญก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่แปรรูปสูงไว้ง่าย
ค่ะ
process พวกบอกว่าถ้าเป็นปลากระป๋องอย่างที่เมื่อกี้แม่โอประทานปลาซาดีนกระป๋องปลาทูน่ากระป๋องแต่ว่าเลือกที่มีส่วนผสมของสารเคมีน้อยที่สุดหรือง่ายๆเช่น ส่วนประกอบมีปลาทูน่า น้ำเกลือจบในกระป๋องนั้นๆง่ายๆเลยโอเค
แค่นี้
เห็นแค่นี้แล้วแสดงว่าเป็นคนไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการให้นมลูกนะตอนแรกแบบ milk supply น้ำนมลูกมาเพียงพอในช่วงแรกไหม มีปัญหาเรื่องนี้ไหมเอ่ย
ก็ โอ้ว่าผ่าคลอดถูกไหมคะแต่ว่าน้ำนมอ่ะมาเร็วกว่าลูกคนแรกอีกค่ะเพราะว่า
อืม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คือพอลูกเริ่มดูดเริ่มดูดเริ่มดูดก็คือน้ำนมก็มาเลยค่ะ
อืมอืมอันนี้
ใช่ก็คือปัญหาเรื่องสั
อ่า อันนี้ครูขอสรุปเองเลยนะคะ อันนี้แบบว่า my opinion เลยว่าเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าในช่วงตั้งครรภ์น่ะแม่โอรับประทานโปรตีนสูงตลอดเวลาดูแลตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นร่างกายเตรียมพร้อมที่จะผลิตน้ำนม เพื่อที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วก็เพราะฉะนั้นคือไอ้ตรง milk supply ปริมาณน้ำนมหลังคลอดแม้ว่าโอจะผ่าคลอดก็เพียงพอให้กับลูกเนาะคราวนี้ผ่าน
ค่ะ
6 สัปดาห์มาละ พูดถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่ 6 ไปจนถึงประมาณสัปดาห์ที่ 4 หรือง่ายๆก็คือ 6 เดือนแรกหลังคลอด อันนี้ทำไมอ้อต้องเน้นว่าเป็น 6 เดือนแรกนะคะ เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยย้ำเสมอว่าอยากให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ต่ำกว่า 6 เดือนแรก เพราะว่านะคะ immune system ก็คือระบบภูมิคุ้มกันของน้องยังไม่เจริญแข็งแรง 100% เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆในน้ำนมแม่เนี่ยเขาสามารถเขาเรียกว่าจับสัญญาณได้ว่าลูกอาจจะไม่สบายเป็นไข้ติดเชื้อนู่นนี่นั่นแล้วน้ำนมของแม่จะมีการเปลี่ยนสูตรตลอดเวลาซึ่งมันจะดีกว่า formula นมผงทั่วไปดังนั้นก็เลยมาคำถามนี้ค่ะว่าแล้วไอ้6 เดือนแรกหลังจากที่คลอดน้องซิลินแม่ได้รับประทานอาหารที่แตกต่างไปไหมโปรตีนเข้าไปอีก3 ล้านเท่าอะไรเงี้ย
ไปก็ยังของโอก็จะเน้นไขมันดีไขมันดี
อ่า อืม
ก็โปรตีนปานกลางเหมือนเดิมค่ะแล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตชนิดดีจากผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะรับ
พอแม่
เออ
อ่ะอยากจะให้แม่ให้ตัวอย่างคำว่าไขมันดีของแม่โอคืออะไร
ไขมันดีของโอ
อืม
มันจากเนื้อสัตว์
อ่าฮะ
ไขมัน น้ำมันดีก็คือจะมีโอจะใช้เนยใช้กี
อ่าฮะ
น้ำมัน น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันจากอะโวคาโดอะไรประมาณเนี้ยค่ะน้ำมัน
อ่า น้ำมันมะพร้าวน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันหมูคราวนี้ไหนๆแล้วเพราะว่าคุณแม่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะตัวข้าพเจ้าก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาบอกว่าสามารถใช้น้ำมันนี้ในการผัดในการทอดได้แต่น้ำมันนี้เนี่ยควรไม่ควรใช้กับการประกอบอาหารแบบนี้อยากให้คุณแม่โออธิบายเพิ่มเติมอย่างน้ำมันมะพร้าวคุณแม่จะใช้ในการผัดเหรอคะหรือว่า
คือ ส่วนตัวโออะค่ะจะไม่ชอบน้ำมันมะพร้าวแต่ว่าถ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยควรถ้าเป็นโอใช้ก็คือจะใช้ทอดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้
โอเค อืม
ต้องแบบว่าใช้ความร้อนสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใช้น้ำมัน
อืมอืม
อยากจะทอดก็ควรจะเป็นน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันหมู น้ำมันที่มา
อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นเนยแขกก็คือกีหรือว่า
อ่า
น้ำมันมะพร้าวแต่ถ้าผัดเร็วๆอ่ะจริงๆน้ำมันมะกอกก็ผัดได้ค่ะถ้าผัดด้วยความรวดเร็ว
โอเค
อ่า
อืม
ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอก็จะใช้วนๆกันไปค่ะ
อืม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 โอเคเพราะว่ามีความเชื่อเนอะเพราะว่าทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วน้ำมันก็จะมีการระเหยนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากให้คุณภาพแล้วก็คือคุณค่าทางโภชนาการของน้ำมันบางอย่างยังคงอยู่คุณแม่ก็ควรจะเรียนรู้ด้วยว่าน้ำมันบางอย่างควรจะใช้ในการทอดบางอย่างควรใช้ในการผัดบางอย่างสามารถนำมาใช้ในการแค่
ค่ะ
เท่าที่อ้อเคยเรียนรู้มาคราวที่แล้วแม่โออันเนี้ยจำได้เหมือนแบบ น้ำมันมะพร้าวสกัดอะไรสักอย่างหนึ่งคือแทบจะไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆแล้วคือเอามาใส่ในผักสลัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบว่า น้ำมันบางอย่างคือแทบจะไม่ต้องให้ผ่านกระบวนการความร้อนด้วยซ้ำเพื่อควรยังคงคุณค่าทางโภชนาการอยู่ดีมากๆเลยอ่ะโอเค ณตอนนี้เลย6เดือนมาแล้วเข้ามาเนี่ยค่ะปีแรกหลังจากที่คลอดน้องออกมาคุณแม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการกินไปตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดไปจนถึงหลังคลอดน้องแล้วถ้าใครไม่รู้นะคะแม่โอเป็นคนที่ฝึกโยคะสม่ำเสมอมากๆแต่พอหลังคลอดมาจะมีช่วงหนึ่งที่แม่โอก็หยุด
ค่ะ
ฝึกโยคะไปอ้อยเลยอยากรู้ว่าแม่เริ่มกลับมาฝึกโยคะแล้วออกกำลังกายตั้งแต่สัปดาห์ที่เท่าไหร่หลังคลอดน้องซิลิมเอ่ย
อืม ของโอน่าจะ16 สัปดาห์นะคะถ้าจำไม่ผิด ประมาณ4 เดือนไหมคะครูอ้อ
4 เดือนหลังคลอดอ่ะย้ำอีกรอบนะคะคือแม่โอผ่าคลอดเพราะฉะนั้นคือแม่โอจะรู้ว่าในช่วง 3-4 เดือนแรกก็คือใช้เวลาในการเลี้ยงดูลูกแล้วก็ให้นมลูกแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองโดยการที่ไม่ออกกำลังกายหนักหน่วงแล้วก็ไม่ได้เล่นโยคะแบบว่าฟัดเหวี่ยงในขนาดนั้นคราวนี้พอเริ่มที่จะออกกำลังกายตั้งแต่เดือนที่4แม่โอเริ่มออกกำลังกายแบบไหนบ้างเอ่ยไปกระโดดเชือกเลยไหมหรือไปวิ่งมาราธอน
ก็คือโอจะออกกำลังกายเพื่อที่ให้หน้าท้องอะค่ะ เขาเรียกอะไรนะ จะแยกใช่ไหม
หน้าท้องยุบ
คะ
ใช่
ออกกำลังกายแบบว่าตามครูหนิงอะค่ะเพจครูหนิง ก็คือออกกำลัง
ใช่
กายให้หน้าท้องยุบก่อน ออกกำลังกายเบาๆเน้นการหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ไปทำแบบแพลงจะไม่ไปแบบว่าซิทอัพอะไร
ซิทอัพท่าแพลงงดนะคะอย่าเพิ่งทำนะคะในช่วงนี้โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่แม่โอเนาะเอ่ยชื่อครูหนิงนะคะครูหนิงเป็นเจ้าของของ Enjoy Yoga Studio ในกรุงเทพนะคะเข้าไป search ได้เลยเดี๋ยวอ้อจะลงไว้ให้ Enjoy Yoga Studio นะคะครูหนิงแกเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก สตูดิโอเนี่ยสอนโยคะพิลาทิสแม่ท้องที่สำคัญครูเก่งมากโดยเฉพาะในเรื่องของการทำโปรแกรมสำหรับคุณแม่หลังคลอดเพื่อที่จะ กู้ร่างนะคะให้พุงยุบคือแล้วเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องแล้วยั่งยืนด้วยนะคะฝากด้วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดท่านใดนะคะที่อยู่ในกรุงเทพเนาะสามารถติดตามแกได้ทั้ง ตรง Facebook Page แล้วก็ Instagram นะคะรวมไปถึงการที่ถ้าใครเข้าไปฝึกกับแกได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะไม่ต้องบอกว่ามาจากอ้อค่ะเพราะว่าคิดว่าไม่ได้จะได้ลดราคา
อ้อ ครูอ้อก็อ้อก็มีวิดีโอด้วยค่ะที่แบบว่าออกกำลัง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ที่แบบว่ากระชับหน้าท้องจากภาย
เน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวชั้นลึกเนาะ โอเคคราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงยาวจนเกินไปอยากให้แม่โอค่ะฝากถึงคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดตั้งครรภ์ครั้งแรก จริงๆแล้วก็คือคุณแม่หลังคลอดทุกคนแหละเนาะว่าอย่างน้อย3ข้อที่อยากจะให้เขาได้ดูแลตัวเองหลังคลอดมีอะไรบ้างเคล็ดลับจากคุณแม่โอเลยข้อที่1ค่ะ
ข้อแรก ข้อที่หนึ่งนะคะอย่างโออะเลี้ยงลูกก็คือไม่มีคนช่วยก็คืออยู่ต่างประเทศถูกไหมคะจะไม่มีพี่เลี้ยง
อืม
ครอบครัวมาช่วย บางทีเราเหนื่อยอะค่ะเราต้อง
อืม
ขอความช่วยเหลือ เราต้องแบบ
จริง
ต้องขออะค่ะก็คืออย่างโออย่างเงี้ยสามีก็ทำงานแต่ว่าถ้าโอเหนื่อยจริงๆก็จะขอให้เขาอุ้มลูกดูลูกครึ่งชั่วโมงก็ยังดี20 นาทีก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบาง
อืม
หลังคลอดบางคนจะมีเขาเรียกอะไรนะคะ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอาจ
เบบี้บลูประมาณนี้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องคุยอะค่ะเราต้องแบบว่าขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวญาติพี่น้องสามีเรา
อ่าฮะ
คือเรา ต้องขอความช่วยเหลือ
อ่าฮะ อันนี้อ้ออยากเสริมจากของแม่โอด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องด้วยในปัจจุบันเนาะอย่างอ้อเองอ่ะอ้อเชื่อในเรื่องของ women empowering เราจะแบบผู้หญิงจะต้องแบบว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งเราต้องเป็นผู้นำนู่นนี่นั่นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอ้ออยากจะบอกว่าเราควรรู้ว่าอันไหนที่เราควรจะเป็นผู้นำอันไหนเราควรจะขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะนะคะในคุณแม่หลังคลอดแม้ว่าคุณแม่จะเป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นจะบอกว่ามีไม่รู้ว่าตำแหน่งจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามแต่อย่าลืมว่า
ค่ะ
พอหลังคลอดเสร็จฮอร์โมนในช่วงตั้งครรภ์น่ะมันยังคงค้างในร่างกายเราอยู่เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ยังแปรปรวนภาวะซึมเศร้ามันก็มีมาง่ายๆร่างกายก็ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวดังนั้นนะคะ หาคนคอยช่วยเหลือแม่ของเราเพื่อนรักของเราถ้าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ถ้าเป็นคุณแม่มีสามีอยู่ข้างๆคอยบอกสามีให้ช่วยเหลือนะคะจริงๆแล้วเชื่ออ้อนะว่าเขาอยากจะช่วยแต่บางทีสามีหลายๆท่านไม่ทราบว่าจะให้ช่วยยังไง เราไม่ควรรอค่ะให้เขาถามเราควรแบบว่าเสนอไปเลยที่รักจ๋าอยากให้ช่วยนู่นนั่นก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะทุกคนก็อยากจะได้ฟังคำที่ไพเราะเพราะฉะนั้นในการที่จะขอร้องให้ใครมาช่วยอะไรเราหลังคลอดก็คือตัวเราเองก็อยากจะฟังเสียงเพราะๆจากคนอื่นดังนั้นเชื่อค่ะว่าเวลาที่เราอยากจะขอให้ใครช่วยอะไรก็คือควรจะใช้เสียงที่ไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวานนี่อ่ะแล้วมาที่ข้อที่2ค่ะคุณแม่ค่ะ
อยากให้คุณแม่เนี่ยพักผ่อนเยอะๆเวลาไหนที่พยายามนอนช่วงแรกๆนะคะถ้านอนกับลูกได้ก็นอนไปเลยเพราะว่าเด็กแรกเกิดจะตื่นบ่อยแล้วก็
อืม
น้ำเยอะๆต้องแบบว่าทานน้ำตลอดเวลาค่ะเพราะว่าเราเสียน้ำเสียเกลือ
อืม อืมอืมใช่ใช่อันเนี้ยว่าพักผ่อนกับดื่มน้ำรวมกันเลยเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะส่วนประกอบ 85% ของน้ำนมคือน้ำดังนั้นตอนที่คุณแม่ต้องเลี้ยงลูกด้วยนมนั่นก็แปลว่ามีการสูญเสียน้ำจากร่างกายของเราแล้วคุณแม่หลายหลายคนชอบบอกว่าครูขา น้ำนมไม่เพียงพอแต่ถ้าลองแบบว่าสังเกตดูในแต่ละวันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะดื่มน้ำไม่เพียงพอด้วยซ้ำก็ทำให้การไหลเวียนการที่จะมีการผลิตเพิ่มน้ำนมในร่างกายของเราก็จะลดลงรวมไปถึงค่ะในปัจจุบันมันเป็นโลกของโซเชียลมีเดียเนาะเพราะฉะนั้นคือลูกหลับปุ๊บเช็ค IG Facebook YouTube ถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะช่วงแรกๆ6สัปดาห์แรกหลังคลอดครูแนะนำเลยอย่างที่แม่โอพูดชัดเจนมากถ้าลูกหลับแนะนำว่า คุณแม่พยายามพักผ่อนค่ะถ้าหลับไม่ได้อย่างน้อยก็หลับตาผ่อนคลายร่างกายก็ได้อย่างน้อยคือให้เราไม่ต้องคิดอะไรให้เราแค่แบบอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าเชื่อว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของนอนไม่หลับก็มีเป็น insomnia ก็มีคือร่างกายเหนื่อยมากเลยค่ะครูแต่มันนอนไม่ได้อย่างน้อยก็หลับตาฟังเพลงสบายๆผ่อนคลาย นอนใกล้ๆลูกอย่างที่แม่โอ๋บอกเลยอู้เจ๋งมากเลยใช่เรื่องน้ำก็สำคัญพักผ่อนก็สำคัญแล้วมาที่ข้อที่3กับคุณเนอะ
ข้อที่สามก็คืออยากให้คุณแม่คือแบบว่าอย่าไปเครียดถึงเรื่องรูปร่างอะค่ะโอ๊ยฉัน
อือหือ
พุงไม่ยุบสักทีโอ๊ยทำไมฉัน
อือหือ
ยังดูไม่เหมือนก่อนท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปเครียด
อ่าฮะ
คือ เรามีเวลาอีกนานคือเราไม่ต้องแบบว่าไปแข่งขันกับใครโอ๊ยเห็นคนใน IG อุ๊ยเนี่ยเขาเพิ่งคลอดมานะดาราแบบ
อือหือ
เหมือนไม่เคยท้อง <laughs> เหมือนไม่เคย
เออ
เราไม่ต้องไปเปรียบ
อือหืออือหือ
คือ ไม่ต้องเลยค่ะก็คือ
อ่าฮะ
ให้เป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพอ ฮอร์โมนในการตั้งครรภ์ที่ยังค้างอยู่เนาะภาวะซึมเศร้าก็มาความเครียดความคิดมากก็มาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติเราไม่ผิดปกติใดๆที่เราจะคิดมากแต่ใดๆก็แล้วแต่พอเรามีตัวกระตุ้นมีสิ่งเร้าทำให้เราคิดมากเข้าไปอีกเช่นใครที่เข้าไปใน
ใช่
IG โอ้เห็นนะคะสิริต้าเพิ่งคลอดลูกออกมาหุ่นดีมากเขาคลอดจริงเปล่าวะเริ่มเครียดละไม่กูไม่เป็นเหมือนเขาวะหรือดาราท่านอื่นๆต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนมี
อ่า
background มีชีวิตที่แตกต่างกันไปถ้าคุณแม่นะคะพอคลอดเสร็จอยากจะออกกำลังกายเลยแล้วแต่นี่คือเป็นร่างกายของแม่เป็นตัวของแม่แต่ที่เมื่อกี้แม่โอ๋พูดถูกต้องเลยเรายังมีเวลาอีกเยอะค่ะร่างกายใช้เวลาตั้ง9เดือนประมาณ40สัปดาห์เนาะในการที่
ใช่
เป็นเหมือนวัดวัดหนึ่งที่ให้นะคะเป็นที่พักพิงให้กับมนุษย์ตัวน้อยๆที่เขาค่อยๆเจริญเติบโตระบบต่างๆในร่างกายเขาค่อยๆเจริญเติบโตจนกระทั่งพอเขาคลอดออกมาระบบต่างๆในร่างกายของเขาก็ยังจะคงต้องเจริญเติบโตไปเรื่อยๆพัฒนาการของเขาเนี่ยอยู่ที่คุณภาพของน้ำนมที่คุณแม่ให้ด้วยดังนั้นเราเอาเวลานี้เนี่ยมาดูแลเขาก่อน เนาะอย่างน้อยในช่วง6เดือนแรกในช่วง1ปีแรกและอย่างที่แม่โอเพิ่งมาเริ่มออกกำลังกาย4เดือนหลังคลอดแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักหน่วงค่อยเป็นค่อยไปโดยเริ่มจากการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีอย่างถูกต้องก่อนซึ่งมีความสำคัญมากๆคราวนี้ถ้าใครที่ ต้องแบบคือเป็นดารากับครูสมมติถ้ามีดาราดูวิดีโอนี้อยู่อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าหน้าอาชีพการงานของเราก็แตกต่างกันไปก็อยากจะบอกว่าถ้าใครเห็นอย่างศิริต้าเขากลับไปทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของเขาหน้าที่เราก็คือไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามันก็คือร่างกายเขาอะเนาะเราดูแลแค่ร่างกายเราครูว่ามันก็หนักพอสมควรแล้วดังนั้นก็คือ เขาเรียกว่าเราอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยประชาธิปไตยอีกแล้วเชื่อว่าเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่ท่านอื่นๆด้วยว่าเขาอยากจะปฏิบัติตัวและร่างกายเขายังไงเอาคุณแม่หลังคลอดห้ามกินนั่นห้ามกินนี่คุณแม่ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเอาจริงนะครูมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่หน้าที่เราปล่อยเขาไปเถอะแต่ถ้าคุณแม่คนนั้น ปุ๊บแล้วกลับมาออกกำลังกายแล้วมาถามครูทีหลังสมมติครูขาออกกำลังกายหนักๆนี้มันจะดีกับลูกไหมคะ ถ้าเขาเริ่มมีความเอ๊ะขึ้นมาแล้วว่ามันจะดีเปล่าวะมันจะถูกมันจะผิดเราค่อยให้คำตอบเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เสริมจากของแม่โอ ความที่จะไม่เครียดเนี่ยอยู่ที่การที่เราเพิ่มพลังบวกให้กับร่างกายของเราตลอดเวลา เราเพิ่มให้ตัวเองไม่พอต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มพลังบวกให้ด้วยดังนั้นก็คือครูเชื่อว่ากลุ่มของเราอ่ะเต็มไปด้วยแม่ทองพลังบวกเยอะมากๆค่อยๆซึมซับไปเพราะครูจะบอกตลอดว่าทำไมครูถึงไม่ค่อยให้มีแบบว่าการลงโพสต์ถามนู่นนี่นั่นเนาะเพราะเชื่อไหมว่าแม่โอ๋คุณแม่บางคนคอมเมนต์มาจนให้เราก็ตกใจว่าเอ๊ะเขาเห็นอกเห็นใจคนอื่นจริงป่ะวะเพราะว่าบางคอมเมนต์พออ่านแล้วเนี่ย เราอะรู้สึกไม่ดีเพราะฉะนั้นคือขนาดเราไม่ใช่เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ยดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าบางโพสต์อะครูจะไม่ได้ approve เลยเพราะว่าพอวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะเกิดผลลบมากกว่าผลบวกนะคะใดๆก็แล้วแต่ข้อที่หนึ่งเลยที่แม่โอบอกไปเมื่อกี้เนาะอย่างน้อยนะจ๊ะ ดูแลตัวเองพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆรับประทานอาหารที่เป็นไขมันดีเช่นพวกเนยกีที่เป็นแบบว่าไขมันของที่คนอินเดียเขาใช้อะเนาะแล้วก็ น้ำมันที่มาจากสัตว์เช่นแม่โอก็พูดถึงน้ำมันหมูถ้าใครที่ไม่เป็นมุสลิมนะคะไปเป็นมุสลิมก็เป็นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันอะโวคาโด เราไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อเรื่องนั้นรับประทานโปรตีนสูงๆค่ะโปรตีนสูงๆอย่างที่แม่โอไปเมื่อกี้ถ้าไม่ได้กินเจกินมังสวิรัติก็เครื่องใน
ค่ะ
นั่นแหละ สุดท้ายแล้วและท้ายที่สุด อยากให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกนะคะจากกลุ่มของเราใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารทั้งในช่วงตั้งครรภ์และหลังคลอดกูโบยเลยสามารถถามแม่โอได้เลยนะคะภารินะคะคุณแม่ภารินะคะฉันจำนามสกุลแกไม่ได้
ปี <laughs>
โอเคโอเคปริสุทธีนะคะแอดมินคนดีของเราในการที่จะมาให้คำปรึกษาเรื่องของการรับประทานอาหารนะจ๊ะขอบคุณแม่โอมากๆเมื่อกี้เห็นลูกวิ่งวนไปข้างหลังนี่คือลูกหรือกุมารทองคะ
ดู ไม่หยุด
<laughs> ไม่หยุดจริงๆค่ะเห็นแล้วไม่หยุดรู้สึกว่าเอ๊ะที่เราเห็นนั้นคือกุมารทองป่ะคะแต่ว่ามาในเวอร์ชั่นของภาคปัจจุบันเลยประมาณนี้
ไม่
เป็นเด็กน่ารักมากๆขอบคุณแม่โออีกหนึ่งรอบนะคะก็มีความสุขในวันศุกร์นะคะวันศุกร์ของ
พอ
UAE ก็คือเป็น weekend ของเราละถือว่าเป็นวันหยุดถ้าในเมืองไทยก็อาจจะยังต้องทำงานต่อแต่พูดไปแล้วก็ตอนนี้จะบ่าย 4 โมงแล้วคิดว่าหลายๆที่ก็น่าจะ เลิกงานแล้วมั้งเนาะโอเคก็การจะตกนะคะตอนนี้อ้อได้ข่าวมาทั้งในกรุงเทพและในหลายๆที่ที่เกิดระลอกที่3ที่แบบว่าคนติดโควิดมากขึ้นเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะจ๊ะทั้งร่างกายและจิตใจโอเคค่ะแล้วเรามาเจอกันคราวหน้านะคะกับ Positive Healthy Childbirth ช่วยแม่ทั้งพลังบวกพิชิตการคลอดและหลังคลอดจ้าขอบคุณโอมากบ๊ายบายครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณแม่ตุ๊กตาด้วยเนี่ยฟังตลอดเลยคนเนี้ยตุ๊กตาของเราฝากสวัสดีโอด้วยใช่โอเคแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ โอ้ยสวัสดี ค่ะ